สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมนะครับหนึ่งจิตรกรนะครับทางช่องหนึ่งจิตรกรนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 29 ธันวาคมนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในแปลงที่กำลังเตรียมที่เพื่อจะปลูกกระท่อมนะครับ ในบนพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ 25 ไร่นะครับ ก็นะครับ นี่เป็นแปลงของผมเองนะครับ ซึ่งผมจะปลูกกระท่อมเกรดพรีเมียมนะครับ กระท่อมที่ผ่านการตรวจหาสารไมตราไจนินแล้วนะครับ ปลูกที่นี่นะครับ เนื้อที่ 25 ไร่นะครับ วันนี้ก็รถไถเข้ามาปรับพื้นที่นะครับ มาตัดหญ้าก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ แปลงนี้เราไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำเกษตรหรือว่าไม่ได้ใช้แปลงมาเป็นเวลา 4-5 ปีแล้วนะครับหญ้ามันก็จะขึ้นรกสูงมากนะครับ ทีนี้ก็ต้องทำการ ตัดหญ้านะครับ ให้รถไถเข้ามาตัดหญ้าก่อนนะครับ ในแปลงนี้ผมจะปลูก 2,000 ต้นนะครับ ทั้งหมด 2,000 ต้น ขั้นตอนตอนนี้นะครับก็คือการเตรียมแปลงนะครับหนึ่งก็คือผมต้องตัดหญ้าก่อนนะครับ หลังจากที่ผมทำการตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยในแปลงเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะทำการไถยกร่องนะครับ ซึ่งระยะในการปลูกของผมจะอยู่ที่ 5 เมตรคูณ 5 เมตรด้วยกันนะครับ ก็จะได้ประมาณ1,000 กว่าต้นนะครับ ในหนึ่งแปลง นะครับ เมื่อตัดหญ้าเสร็จทำการไถยกร่องเสร็จแล้วนะครับ หลังจากไถยกร่องเสร็จเนี่ยนะครับ ผมก็จะหว่านเมล็ดถั่วเขียวนะครับ ให้ทั่วแปลงนะครับ แล้วก็รอให้มันงอกเป็นถั่วงอกนะครับ ถึงจะไถกลบอีกทีหนึ่งนะครับ ไถกลบอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งระบบน้ำที่จะใช้ที่นี่จะใช้น้ำบาดาลนะครับ ผมจะเน้นทำเกษตรอินทรีย์แบบออร์แกนิกนะครับ ก็จะใช้น้ำบาดาลนะครับ นี่นะครับ ต้นไม้ใหญ่ ๆ พวกนี้ก็จะ ล้มลงบางต้นนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำเป็น ที่รับรองในอนาคตนะครับ เวลาเพื่อนๆจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ หรือว่า หลังจากที่มีการเก็บใบได้แล้วนะครับ เราก็ต้องมีโรง เก็บนะครับ เก็บผลผลิตนะครับ โรงเก็บใบนะครับโรงล้างนะครับ สิ่งที่มีในแปลงก็ต้องมีโรงล้างนะครับโรงล้างใบนะครับ โรงเก็บนะครับ จุดที่จะแพ็คบรรจุนะฮะ ก็ต้องอยู่ในแปลงนี้นะครับ นี่นะครับ ในระยะเริ่มแรกเนี่ยนะครับผมคิดว่า 8 เดือนเนี่ยน่าจะเริ่มมีการเก็บใบได้แล้วนะครับ การเก็บใบเนี่ย 8 เดือนเนี่ยต้นหนึ่งก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ1 ถึง 2 ขีดนะครับ100 ถึง 200 กรัมนะครับสำหรับการเก็บใบในช่วงเริ่มแรกนะครับ บางคนบอกว่า1ปีเก็บได้2โลนะครับ จากการที่ผมลองเก็บมานะครับแล้วลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ ต้นกระท่อมอายุ1ปีเนี่ยเก็บไม่ถึงโลนะครับ ไม่มีทางถึงโลแน่นอนนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ส่วนใครจะเก็บได้เยอะก็ไม่ว่ากันนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าเวลาคำนวณผลผลิตนะครับ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆโลกสวยนะครับไปคำนวณว่าต้องได้เยอะแยะมากมายโอเวอร์เกินความเป็นจริงนะครับ อายุ1ปีเนี่ยเก็บให้ได้ต้นละ2ขีดก็เพียงพอแล้วฮะ ตอนนี้ราคาใบกระท่อมเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นราคาที่ดีขึ้นนะครับ ในทางใต้นะครับเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับมีการสกัด จับ กระท่อมมาเลนะครับที่ลักลอบมาทางชายแดนนะครับก็เลยทำให้ใบไทยกระท่อมไทยเนี่ยราคาสูงขึ้นนะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อนาคตเนี่ยกระท่อมจะอยู่ที่โลเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ไม่มีใครสามารถที่จะบอกเพื่อนๆได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณผลิตกระท่อมแบบไหน คุณภาพกระท่อมคุณได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณผลิตกระท่อมพรีเมียมนะครับได้คุณภาพปลูกแบบระบบออร์แกนิกนะครับมีมาตรฐานรับรองแปลงของคุณนะครับเชื่อว่าคุณจะขายได้ราคาดีกว่าชาวบ้านแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าปลูกแบบไร้ทิศทางนะครับไม่มีการ QC ไม่มีการคัดเลือกสายพันธุ์ไม่มีการ เขาเรียกว่าทำระบบแปลงให้ได้มาตรฐานเนี่ยนะครับกระท่อมคุณก็จะราคาถูกอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยนะครับเรายังไม่รู้เลยว่า ราคามันจะไป อยู่ที่ช่วงไหนนะครับช่วงราคาเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้ก่อนที่รองรับไว้ก่อนนะครับที่ผมทำอยู่ก็คือ ผมต้องทำให้ได้คุณภาพดีที่สุดนะครับ ต้องให้ได้คุณภาพดีที่สุดคุณภาพดีต้องเริ่มต้นจากการคัดต้นพันธุ์มาก่อนนะครับต้นที่จะเอามาปลูกนะครับ ต้นพันธุ์ควรเพื่อนๆจะปลูกเนี่ย เวลาขยายพันธุ์สมควรที่จะผมแนะนำว่า สมควรที่จะนำ ไปตรวจหาสารไมตราไจนีนของต้นแม่ก่อนนะครับว่าได้ปริมาณสารเท่าไหร่ถ้าได้สารน้อยๆต่ำๆเนี่ยให้หลีกเลี่ยงไปหาต้นอื่นดีกว่านะครับ เมื่อได้ต้นที่ มีปริมาณสารไมตราไจนีนสูงพอสมควรแล้วเนี่ยนะครับเราถึงค่อยนำมาขยายพันธุ์ต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาเมล็ดมาเพาะจะเป็นตอนกิ่งหรือว่าจะเป็นเสียบยอดนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับส่วนในแปลงนี้เนี่ยผมจะปลูกเสียบยอดหมดเลยนะครับ เสียบยอดจากต้นแม่ ที่ตรวจสารไมตราไจนีนแล้วนะครับ ก็คือจะเน้นหลักคือตรงที่คุณภาพไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับทุกๆวันนะครับก็เดี๋ยววันนี้ พรุ่งนี้เนี่ยน่าจะมีการตัดหญ้าบริเวณนี้เสร็จนะครับเมื่อตัดหญ้าบริเวณนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยววันไถยกร่องเนี่ยนะครับผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ยกร่องลักษณะยังไงนะครับ แล้วก็ของผมเนี่ยนะครับ มันจะมีติดกับแปลงของชาวบ้านเขาอยู่รอบๆนะครับ ซึ่งในแนวรอบที่ติดกับชายแดนติดแดนของคนอื่นเนี่ยนะครับ ผมจะปลูกพืชกันชนไว้ 3 ชนิดนะครับ ปลูกกั้นไว้เลย ก็มีกล้วยมีหญ้าเนเปีย แล้วก็จะมีอ้อยนะครับ ปลูกไว้นะครับ 3 ชั้นนะครับ เพื่อ บางคนบอกเพื่ออะไรนะครับ เพื่อกินด้วยนะครับ <laughs> อย่างหนึ่งแต่ว่าหลักๆเลยก็คือเพื่อป้องกันสารเคมีที่จะฟุ้งกระจายมาจากแปลงข้างเคียงนะครับ เราก็ปลูกพืชกันชนไว้ 3 ชั้นเลยนะครับ ผมจะเว้นระยะไว้จากขอบนะครับ จากแนวแดนที่ติดกับของคนอื่นเนี่ยนะครับ เข้ามาด้านในของผมเนี่ยเว้นไว้ 10 เมตรนะครับ 10 เมตรนี้ก็คือจะปลูก ซอยเป็นปลูกพืชกันชน 3 ชั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูทุกๆวันนะครับ ที่มีการ ไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นการไถยกร่องนะครับ การหว่าน ถั่วเขียวนะครับ จนถึงการปลูกนะครับ การติดตั้งระบบน้ำทุกอย่างนะครับ ก็ใครที่อยากจะปลูกนะครับ อยากที่จะทำแปลงให้ได้มาตรฐาน ก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ